เอาเชิญเลยครับค่อยๆเดินนะครับ ระวังนิดหนึ่งครับ ระวังนิดหนึ่งระวังเชือกนะครับ ระวังสะดุดครับ
ต้องไปที่ตรงไหนที่ร่มๆน่ะ
ระวังสะดุดนะครับ ระวังสะดุดเชือกนะครับ
สะดุดเชือกนะค่อยๆลงแม่ปิงหญิงจูงแม่ แม่
ค่อยๆเดินครับค่อยๆเดินครับ อ่าตัวเล็กไม่ไปเหรอ ไม่ไปเหรอ ไปด้วยเปล่า ไม่ไปใช่ไหม ครับ